สวัสดีครับแฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอล วันนี้เสาร์ที่สองพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วอลเลย์บอล ลีกสหรัฐอเมริกา Athletes Unlimited นุสราต้อมคำและทีมมีแข่งครับวันนี้เวลา เก้านาฬิกาเศษ เลทไปก็ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีติดตามเชียร์และให้กำลังใจนุสราต้อมคำ ในวอลเลย์บอล ลีก Athletes Unlimited สหรัฐอเมริกาครับเชียร์และให้กำลังใจเธอและทีม มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ เชียร์วอลเลย์บอลด้วยกัน เป็นกำลังใจให้นุสราต้อมคำและทีมด้วยนะครับ พบกันครับ